สวัสดีคุณผู้ชมสุดที่รักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมาดูสูตรอาหารของ Grow a Garden ที่เพิ่งอัปเดตกันเข้ามานะ แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วแล้วก็ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหานะครับเดี๋ยวผมพามาเปิดไข่ก่อนแล้วกันนะ ซึ่งสัตว์ในไข่เนี่ยมันดีมากครับไอตัวที่มันเป็นแบบตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะนะให้เวลสัตว์เลี้ยงเราหนึ่งเลเวลทุกๆหกสิบนาทีอะครับคุณผู้ชม แล้วก็นี่ครับผมได้ bone blossom อันใหญ่มากนะ อันใหญ่กว่าลูกนี่อีกถ้าเกิดเอามาให้หมูทีเนี่ยบอกเลยว่า อิ่มแน่นอน เดี๋ยวผมมาทำการเปิดไข่กันเลยแล้วกันนะ เปิดไปแล้วฮะ ฟองแรก ได้แพนเค้กตัวนี้ออกมาหาผมบ่อยมาก ตัวนี้อีกตัวหนึ่งอืม กระต่ายฮะ กระต่ายอีกแล้ว โอ้ ตัวตุ่นแพนเค้กก็ให้บ่อยเกินไปไหม โอ้ ได้ตัวตุ่นไม่พักเลยครับ ฟองสุดท้าย คุณผู้ชมคิดว่าเป็นตัวอะไรครับ อืม แพนเค้ก เอามาทำไมเนี่ย ได้แต่เกลือ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำสูตรอาหารนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในสูตรอาหารเนี่ยมันก็จะไล่ระดับตั้งแต่ normal จนไปถึง Prismatic เนาะ อาหารแต่ละชนิดเนี่ย ถ้าเกิดคุณทำไปถึง Prismatic เนี่ย มันมีโอกาสได้อันสุดท้ายมากขึ้นครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ยผมรู้แล้วนะว่าแพนเค้กมันทำอะไรได้ แพนเค้กมันมีความสามารถเสริมเว้ย ไอ้ความสามารถเสริมของมันเนี่ยก็คือดูดสัตว์ให้มาอยู่ที่ที่เดียวกัน บอกเลยว่าโคตรดีนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ของวางแล้วหายไปเลยนะ มันเป็นของตกแต่งครับ เนี่ยโคตรดีอีเวนต์นี้พลาดไม่ได้กับแพนเค้กจริงๆนะ คนไหนไม่ได้ก็รีบๆทำนะแพนเค้กเนี่ยมาแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำสูตรอาหารให้ครบทุกอย่างเลยนะ ผมพาทำแค่ระดับ Prismatic เท่านั้นนะ ก็ถ้าเกิดคนไหนอยากรู้ระดับอื่น normal อะไรเงี้ยหรือว่า legendary คุณผู้ชมก็คลิกไปที่ด้านล่าง description นะ แล้วก็จะมีลิงก์ให้คุณผู้ชมกดเข้าไปดูสูตรอาหารกันได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำอันแรกกันเลยแล้วกัน สลัด Prismatic ซึ่งสิ่งที่มันต้องใช้ก็คือ tomato นะ เอาผมไปใส่ลูกเล็กเข้าไปนะเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็ใส่ bone blossom เข้าไป สี่ อันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กดเข้าไปฮะ อืม แล้วมารอดูกันครับว่าจะได้สลัดไหม ตอนนี้มันก็ทำเสร็จแล้วนะ นี่สลัด Prismatic นะ อ่า แล้วเราก็เอาให้เจ้าหมูนะ เฮ้ย ได้เจ้าหนูมาด้วยครับ โอ้โห หาตั้งนาน โอ้ ตัวสีเขียวด้วยเนี่ย เขียวปีเลย มาเดี๋ยวพาไปดูสูตรที่สอง สูตรที่สองเป็นแซนด์วิชนะครับคุณผู้ชม bone blossom สามอัน แล้วก็ tomato หนึ่ง แล้วก็ข้าวโพดหนึ่งนะ เรียบร้อยครับ อืม สิบสี่นาทีเจอกันครับ โอเคครับ แซนด์วิชของเราก็น่าจะได้แล้วนะ แต่ว่าแซนด์วิชเนี่ยมันไม่มีระดับ Prismatic นะ อาจจะไม่ดีมาก อ้าวทำไมออกไปเป็นแฮมเบอร์เกอร์วะเนี่ย เอ๊ะแต่อันนี้ผมก็ใส่ตามสูตรนะ อ่ะผมลองให้เจ้าตัวของหมูดูนะ ได้หนูมีอีกตัวแล้วเนี่ย เอาหนูมาทำไมเยอะแยะเนี่ย ผมทำอย่างนั้นน่าจะนานไปหน่อยก็คือมานั่งทำทีละชิ้นเนี่ย น่าจะใช้เวลานานมาก ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูแต่ละอันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก็ระดับ Prismatic ของแต่ละอันเนี่ยต้องใช้ bone blossom เยอะมากเลยครับคุณผู้ชม ไปดูที่สลัดนะ สลัดใช้ bone blossom ถึง สี่ อัน แล้วก็ใช้ tomato หนึ่งอัน แล้วตัวเลือกที่สองเนี่ยก็คือมันเป็นผลใหม่อะครับไอ้ผล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน seed pack อันใหม่ล่าสุดเนี่ยแหละ ถ้าเกิดคุณผู้ชมสุ่มได้คุณก็เอามาใส่แค่อันเดียวกับ bone blossom หนึ่งอัน ก็คือใส่อย่างละอันเลยนะ โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ ส่วนแซนด์วิชเนี่ยผมก็ค่อนข้างงงกันว่า เอ๊ะทำไมผมทำแล้วมันออกมาเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ เพราะว่าระดับ Prismatic มันไม่มีเห็นไหมครับคุณผู้ชม ในวิกิเขาไม่ได้บอกนะ อ่ะ มาดูตัวของพายกัน Prismatic เนี่ยใช้ bone blossom สี่อัน แล้วก็ pumpkin หนึ่งอันครับวอฟเฟิลเนี่ยใช้ sugar apple มะพร้าวแล้วก็ bone blossom ถึงสามอันนะ ถ้าเกิดถามว่าพี่ครับแล้วไอ้หนึ่งสองสามนี่คืออะไร คือมันจะออกมาเหมือนกันนะ แต่แค่ว่าเราแค่ใส่ส่วนผสมต่างออกไปนิดหน่อยเฉยๆคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาเลือกกันนะว่าจะใส่ส่วนผสมอันไหนได้บ้าง ถ้าคุณผู้ชมไม่รู้จักส่วนผสมอันไหนเนี่ยคุณผู้ชมก็กดคลิกไปที่ชื่อของมันได้เลยนะฮอทดอกครับใช้ข้าวโพดหนึ่งอัน แล้วก็ bone blossom อีกสี่อันโอเคมาดูทางฝั่งของไอศครีมบ้างครับทางไอศครีมเนี่ยผมใช้แค่ option สองนะก็คือใช้ banana ก็คือกล้วยแหละครับ sugar apple แล้วก็ bone blossom สามอันนะ โอเค ทางฝั่งไอศครีมก็น่าจะมีเท่านี้นะ ไปดูอันต่อไปครับ โดนัทวิธีทำก็คือใช้ bone blossom สามอัน แล้วก็ sugar apple หนึ่งอัน แล้วก็กล้วยอีก หนึ่งอันครับ ผมว่าอันข้างบนเนี่ยค่อนข้างโอเคนะ คุ้มอยู่นะมันใช้ bone blossom แค่ สาม อันครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีต้นไหนต้นหนึ่งก็มาใช้อันล่างได้ครับ option สองได้นะ มาต่อที่พิซซ่าครับ ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มี void corn ก็มาใช้ option สองซึ่งมันจะหาง่ายกว่านะ option สองก็จะใช้กล้วยแล้วก็ถั่วแล้วก็ bone blossom สามอันนะ ซึ่งไอ้ข้างบนเนี่ยคนไหนที่มันไม่มีอันนี้เนี่ยก็อาจจะหาไม่ได้แล้วนะ ผมจำไม่ได้ว่ามันต้อง craft หรือว่ามันสุ่มได้จาก seed pack ครับไอ้ void corn อันนี้นะ อันต่อมาครับซูชิเหมือนจะไม่มีระดับ Prismatic นะ น่าจะมีถึงแค่ Divine ใช้ข้าวโพดครับ bamboo bone blossom สามอันนะคุณผู้ชมก็หามาใส่ได้เลยนะ อันต่อมาครับเค้กเค้กมีระดับ Prismatic นะ ใช้กล้วย หนึ่ง อัน แล้วก็ bone blossom สาม อันครับ บอกเลยว่าอันนี้ใช้น้อยมากครับ ถ้าเกิดเป็นอันบนนะ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้อันที่ สองล่ะ เฮ้ยพี่ทำไมมันใส่เหมือนกันเลยล่ะ ที่มันใส่เหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็คือจะทำให้ไซส์มันใหญ่ขึ้น แล้วก็เวลามันจะเยอะขึ้น ก็คือผู้ชมใส่สี่อันเนี่ย เวลาการทำเค้กมันจะเยอะขึ้นครับ แต่ว่าไซส์มันจะใหญ่ขึ้น มาดูที่ส่วนของเบอร์เกอร์ครับ ไอ้ผลไม้อันแรกเนี่ยที่มันเหมือนกันเนี่ยอันข้างบนเนี่ยมันเป็นผลไม้อันใหม่นะที่อยู่ใน seed pack ตอนนี้ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับไอ้ผลใหม่อันนี้เนี่ยเนี่ยหน้าตามันจะประมาณนี้เลย นี่ครับเมล็ดจะเป็นอันนี้เลยมันอยู่ใน seed pack นะคุณผู้ชมสามารถไปหาได้ โอเค พอเรารู้แล้วว่ามันใช้อะไรบ้าง ก็จะใช้เจ้าโดนัทนะ tomato ครับ ปกติอันนี้ผมพูดถึง option สองนะ เพราะ option แรกมันต้องใช้แกน tomato คือผลไม้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ที่มันอยู่ใน seed pack อันสุดท้ายครับ แล้วก็ bone blossom สามอัน นี่เลย ส่วนผสมนี้บอกเลยว่าได้แฮมเบอร์เกอร์มาเลย โอเคครับ ก็เผื่อมีคนสงสัยนะว่าพี่ครับ ถ้าเกิดผมใส่อันใหญ่เข้าไปเนี่ยมันมีผลไหมมาเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ ผมขอเอาเป็นของสลัดแล้วกันนะครับ ก็คือใช้ tomato เนาะ แล้วก็ bone blossom สี่อันนะ ผมขอหาอันใหญ่ๆก่อน อ่ะ อันนี้ใหญ่สุดในอันที่ผมมีนะ แล้วก็ bone blossom อันใหญ่ๆนะครับ อ่ะใส่อันนี้ไปก่อน แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งครับ ดูเวลาสิครับ ห้าสิบแปด นาที คือเยอะมากนะ มันเพิ่มเวลาขึ้นเรื่อยๆครับ ยิ่งมันใหญ่อะแล้วอาหารที่ได้ออกมามันก็จะใหญ่ตามด้วยนะครับคุณผู้ชม อืมผมคุกไปก่อน โอ้โห นานจริงๆครับ เมื่อวานเนี่ยครับ ไอตัวของสปริงเกอร์อันใหม่เขามาขายนะ ก็จะเป็น Grandmaster Sprinkler ใช่ไหม นี่ผมได้มาแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งนะ กับการใช้ร่วมกับแมว แล้วผมก็จะเอามา combo กับเจ้าตัวของแพนเค้กด้วย โอ้โห บอกเลยว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะ การใส่ผลใหญ่ก็มีข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือรอนานมาก แต่ว่าตอนนี้แรคคูนผมยังไม่ดึงเจ้าผลใหญ่อันนี้ไปนะ มันดึงแต่พวกไออันพวกเนี้ย อันที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะ ต้องรอมันดึงไปนะ แล้วผมจะลองมาใส่ดูว่ามันถึงกี่ชั่วโมงครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากปั๊มพวก Bone Blossom เนี่ย คุณผู้ชมก็เอา Bone Blossom ไว้อีก ไอ ดี หนึ่ง แล้วก็ใส่แรคคูนใส่ปลาหมึกไปก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดไม่มีตัวของปลาหมึกก็ลองไปหา trade ทาง Discord ของฝรั่งดู คลิปสูตรอาหารก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ คนไหนอยากดูสูตรอาหารแบบละเอียดก็กดเข้าไปใต้ด้านล่าง description ได้เลยนะ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวมารอทำผลใหญ่กันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย